สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วางแผนเทรดประจำสัปดาห์ครับผมวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ เริ่มจาก EUR U S D เช่นเคยนะครับผม ในส่วนของตัว EUR U S D ครับผมใน Time Frame Month เนาะ กรอบเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งเจ็ด ครับผมอ่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้าสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ขอบล่างครับผม อันนี้คือขอบล่างของมันเลยเนาะ ขอบล่างของมันเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ศูนย์เก้าสอง ครับผม อ่าของ week เป็นไงบ้าง ของ week ครับ ก็มันจะขยับขึ้นมาได้หน่อยเนาะ ของ week เนี่ยนะครับ เราจะดูที่ กรอบนี้ครับผม ของ week เนี่ยจะดูที่กรอบนี้ผมว่า ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแนวรับนี้ครับผม เราจะทำการงัด buy กลับขึ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าชนตรงเนี้ยเราไม่ผ่านครับผม เราก็จะ sell กลับลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยกรอบของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าแปดหนึ่งศูนย์ ครับผม แล้วก็กรอบบน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้าสองศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ month กับ week ครับผม ตอนเนี้ยเราตีกรอบเลยผมว่าถ้าชนล่างงัด buy ถ้าชนบน งัด sell กลับลงมา พอได้กรอบแบบนี้มาครับผมตอนเนี้ยนะครับ real time เลยนะ แนวรับแนวต้าน real time ของเขาอะ อยู่แบบนี้นะครับผม แนวรับแนวต้านเนาะของของสีฟ้าเนี่ยจะเป็นของ day เนาะ แล้วก็ขอบบนของ day เนี่ยอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ครับพอกรอบเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า รอชนแนวต้านแล้วงัด sell กลับลงมา กรณีที่มันมีสัญญาณ sell กลับเนาะหรือไม่ก็ รอชนแนวล่างแล้วก็งัด buy กลับขึ้นไปนะครับรอชนแนวล่างแล้วก็งัด buy กลับขึ้นไป ตอนเนี้ย real time นะครับกรอบของตัว day เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของ sideway เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมแบบถ้าย่อกลับมาเนาะงัด buy งัด buy งัด buy กลับขึ้นไปได้เลยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยนะครับ อ่าพอเป็น สี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าดูนะครับ อี เอ็ม เอ ครับคุณผู้ชมนะครับ มันจะมีแบบสุดท้ายอ่ะนะครับม้วนขึ้นม้วนลงเป็นตามนี้เลยครับผมกรอบเส้นฟ้าบนฟ้าล่างเนาะทีเนี้ยผมขยับให้เป็นฟ้าบนฟ้าล่างเนาะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็กรอบประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า time frame หนึ่งชั่วโมงมันพุ่งจุ่มม้วนคืนไม่ได้แบบนี้เนาะ จะแบบพุ่งจุ่มม้วนคืนนะครับแล้วก็ไหลลงมาแบบเนี้ย แสดงว่าตอนเนี้ย อี เอ็ม เอ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงอ่ะ ดูจะไม่ได้ผลเพราะว่า พุ่งจุ่มม้วนคืนแบบนี้มันไม่ม้วนรอบไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงแล้ว คุณผู้ชมอาจจะต้องไปหาสิบห้านาทีหรือไม่ก็สามสิบนาทีครับผมว่ารอบเป็นยังไงตอนเนี้ยสามสิบนาทีอ่ะดูไม่ได้เพราะว่า กรอบมันอ่ะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องเป็นสิบห้านาทีหรือไม่ก็ เอ็ม ห้า นาทีนะครับเนี่ย เอ็ม ห้า เนี่ยมันก็จะมีจังหวะให้เล่นไหมเนี่ย นะครับ เอ็ม ห้า เนี่ยจะเป็นจังหวะไหมพุ่งนะครับพุ่งลงไปนะครับเด้งกลับขึ้นมาจุ่มระหว่าง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ม้วนคืนก็ sell พุ่งจุ่มม้วนคืนก็ sell พุ่งจุ่มม้วนคืนก็จะมีจังหวะเนี่ยให้เทรดอยู่เห็นไหม บน เอ็ม ห้า นาที ซึ่งปัจจุบันครับผม เอ็ม ห้า เนี่ยสั่งให้ buy เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของชุดเนี้ยนะครับก็จะยังคงมองว่าตรงนี้ครับผมเป็นลักษณะของการย่อกลับมาแล้ว buy กลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็รอพุ่งนะครับจุ่มลงมาแล้วก็ม้วนคืนกลับขึ้นไป แบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยู่ขอบบนนะครับของ week นี้เนาะแล้วมีสัญญาณกลับตัวบน เอ็ม ห้า ให้เราเล่น sell นะครับถ้าเกิดว่าย่อกลับมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวฝั่ง buy ให้เรารอเล่น buy เพราะว่าเราเห็นกรอบแล้วนี่ว่า week มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับย่อ buy เด้ง sell ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโดยที่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ารอบไอตัวหนึ่งชั่วโมงมันไม่ได้ให้ไปเล่นรอบสิบห้านาที มันก็จะมีจังหวะให้ buy อยู่เห็นไหมจังหวะให้ buy จังหวะให้ sell มีเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพุ่งจุ่มม้วนคืนเห็นไหมก็คือใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เป็นตัวเลี้ยงเนาะ ถ้าเกิดว่าเทรนเป็นฝั่งขึ้นแบบเนี้ยเราก็แค่รอมันย่อกลับมาแล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปงัด buy กลับขึ้นไป ง่ายๆนะครับก็ตามนี้ครับสำหรับตัวตัวของ Euro USD เนี่ยย่อ buy เด้ง sell นะครับซึ่งพยายามอย่าไปทำอะไรตรงกลางเนาะคุณผู้ชม พยายามอย่าไปทำอะไรตรงกลางก็เพราะว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบออกหน้าไหนก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยรอให้กราฟมันจุ่มแล้วก็ม้วนคืนสวยๆแล้วค่อยเอาถ้าสิบห้านาทีมันไม่มีก็ไปเล่นบน เอ็ม ห้า เพราะว่าไอ้ระบบที่ผมให้คุณผู้ชมไปเนี่ยไอ้พุ่งจุ่มม้วนคืนใช่ไหม อี เอ็ม เอ ง่ายๆเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีเฉพาะเวลาที่มันเป็นเทรนเท่านั้นเมื่อมันเป็น sideway แบบเนี้ยถ้าคุณผู้ชมจะเทรดบน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับต้องไม่ใช้ อี เอ็ม เอ และอาจจะเป็นแนวรับแนวต้านปกติก็ได้ครับผมรอย่อกลับมาแล้วก็งัดไป ประมาณนี้เนาะไอเดียครับผมอ่ะไปดูทองคำกันบ้างครับผู้ชม ทองคำเนี่ยนะพุ่งจุ่มม้วนคืนของเรานะครับก็จะเป็นจังหวะนี้ครับผมเนี่ยพุ่งจุ่มม้วนคืนเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เข้าตรงนี้หนึ่งดอกตรงนี้หนึ่งดอก แล้วก็พุ่งจุ่มม้วนคืนเนี่ยถ้าเป็นดอกเนี้ยถ้าคุณผู้ชมเข้าดอกนี้นะครับก็จะแพ้ไปแล้วก็ตามดอกนี้อีกหนึ่งทีเนี่ยคุณผู้ชมก็จะชนะแล้วก็ชนะดอกนี้อีกหนึ่งดอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมวืดก็ไม่เป็นไรครับผมรอรอบใหม่เนาะสำหรับ week ที่แล้วเนี่ยนะก็จะเป็นจังหวะเนี้ยดอกสวยสุดเนี่ยดอกแรกเลยครับผมของ week เนาะ อ่ะประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูของตัวทองคำครับผม time frame month เป็นอย่างไรบ้าง นะครับมันเนี่ยอยู่ในกรอบเดิมครับผู้ชมนะครับมันเนี่ยอยู่ในกรอบเดิมเนาะก็คือเนี่ยเป็นกรอบที่ผมตีให้ตรงนี้เลยมันเนี่ยโซนปลายไส้ตรงนี้แหละแล้วก็ปลายไส้ด้านบนของมันเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี่คือแบบจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงยุกยิกยุกยิกเพราะฉะนั้นครับของมัน สามสี่สามศูนย์ แล้วก็สามสองเจ็ดห้า สามสี่สามศูนย์ สามสองเจ็ดห้าถ้าเอาเป็นเลขกลมๆ สามพันสี่ร้อย อ่ะเป็นโซน sell สามพันสามร้อย เป็นโซน buy เล่นง่ายๆแค่นี้เลย เมื่อเห็นกรอบมันแล้วไปดูกรอบ week กับผม week ตอนเนี้ย วิ่งเละเทะมั่วซั่วไปหมดครับผู้ชมนะครับจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงงุ้งยิงงุ้งยิงนะครับขยับนิดนึงครับผมเนี่ยตอนเนี้ยกรอบแนวรับแนวต้าน week นะครับ อ่ามันก็จะเป็นอยู่แบบนี้ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ครับผู้ชม เหมือนเดิมครับ มันจะเหมือน อี ยู เลย ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆโซน สามพันสี่ร้อย แล้วมีสัญญาณกลับตัวให้ sell เรา sell แต่ของ week ที่แล้วเนี่ย พอมันย้อนกลับลงมาแบบนี้ แล้วมีจังหวะ buy คุณผู้ชมก็ต้องงัด buy แถวๆโซนไอ้สามสามสามห้า สามสามศูนย์สองเนี่ย โซนเนี้ยเราต้องงัด buy เมื่อได้กรอบเล่นแล้วครับผมว่ากรอบเล่นของเราตอนเนี้ย สามพันสี่ร้อย แล้วก็ สามสามสามห้า ไปดู time frame day ครับผม ตอนเนี้ย time frame day ของเราก็จะเล่นในกรอบนี้นะครับ อ่า time frame day ของเราก็จะเล่นในกรอบนี้ เพราะฉะนั้นครับผม ปัจจุบัน ปัจจุบันที่สุดครับคุณผู้ชม ภาพเป็นแบบนี้ ไอ้แนวรับแนวต้านเนี่ย ปัจจุบันที่สุดเนี่ย ผมจะตีแนวรับตรงนี้ผมผมเพิ่มเข้ามานี่ นี่เลย อันนี้คือแนวรับมันทับซ้อนกันเนาะ เพราะฉะนั้นครับผมแนวรับที่ทับซ้อนเนี่ย ผมจะรวบตรงนี้ให้คุณผู้ชมนะครับผมว่า week หน้า ถ้ามันเปิดมาแล้วย่อลงมาเนี่ย ให้คุณผู้ชมโฟกัสงัด buy ที่โซนบริเวณนี้ งัด buy ที่โซนบริเวณนี้ ล็อกไว้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเด้งกลับขึ้นไปโซนบนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะเอาชัวร์เนาะ ถ้าจะเอาชัวร์เลยนะ นะครับ ถ้าจะ sell นะ ให้มันชนไปเลย แล้วรอให้แท่งวันปิดคาบเส้นไอ้ สามพันสี่ร้อย ครับผม สามสามเก้าแปด คือ สามพันสี่ร้อย ให้มันชนขึ้นไปเลย ถ้าจะกลับตัวเล่นฝั่ง sell ให้มันปิดต่ำกว่า สามพันสี่ร้อย ค่อยเด้ง sell กลับลงมา ปิดต่ำกว่า สามพันสี่ร้อย ค่อยเด้ง sell ปิดต่ำกว่า สามพันสี่ร้อย ค่อยเด้ง sell กลับลงมา เพราะฉะนั้นครับผม real time ของมันณตอนนี้ครับผู้ชมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แท่งนี้สั่งให้คุณผู้ชม buy ครับ ตอนนี้เราต้องเล่นหน้า buy เราจะไม่แบบไป sell ที่แนวต้านเนาะ เราจะโฟกัสแท่งปัจจุบันล่าสุดว่าปัจจุบันล่าสุดมันถีบไปฝั่งไหนให้คุณผู้ชมเล่นฝั่งนั้น ซึ่งปัจจุบันครับคุณผู้ชมมันสั่ง buy เปิดวันจันทร์มานี้ คุณผู้ชมก็ต้องหาจังหวะในการที่ย่อ buy เป็นหลักนั่นเองครับผมวันนี้นะครับมองย่อ buy เนาะอ่าพอเป็นสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมอ่าสี่ชั่วโมงเนี่ยบั้งไฟประมาณแปดเมตร ใครเห็นก็ว่า buy ซึ่งก็ buy เลยคุณผู้ชมนะครับอ่ะตรงนี้ย่อกลับมาแล้วก็งัดกลับขึ้นไปครับผมง่ายๆเนาะคือไอ้แท่งเนี้ยครับผู้ชมไอ้แท่งที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ยคือแท่งที่กลืนแนวต้านทั้งหมดชุดนี้นะทั้งแผงเลยอะทั้งแผงตั้งแต่วันที่สิบสามอะตั้งแต่วันที่สิบสามขึ้นมาเนี่ยกลืนได้ทั้งหมดเลยแสดงว่าโซนสำคัญเนี่ยให้คุณผู้ชมมอง week นี้นะครับแล้วก็งัดไปกันไปนะครับหากดูหนึ่งชั่วโมงครับผู้ชมนะครับคุณผู้ชมก็แค่รอพุ่งจุ่มม้วนคืนสวยๆ week ที่แล้วเนี่ยพุ่งจุ่มม้วนคืนฝั่ง sell ใช่ไหมรอบนี้ก็แค่เนี่ยรอพุ่งจุ่มแล้วก็ม้วนคืนเนี่ยพุ่งจุ่มม้วนคืนฝั่ง buy เพราะฉะนั้นเนี่ย real time ณตอนนี้เวลานี้เลย คุณผู้ชมต้องหาจังหวะในการ buy นะครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมง่ายๆ สบายๆนะครับ อ่า อี ยู นะครับ ย่อ buy เด้ง sell สำหรับ อี ยู นะครับ อี ยู เนี่ยย่อ buy เด้ง sell ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ต้องรอย่อ buy เพราะว่ามันอยู่ซีกบนใช่ไหม ถ้าจะดูปัจจุบันล่าสุดใช่ไหมมันถีบขึ้นไปเนี่ยต้องรอย่อ buy ส่วนทองคำนะครับ real time ตอนเนี้ยมอง buy เป็นหลักครับคุณผู้ชม จนกว่าอะไร จนกว่ามันจะหลุดไอ้เนี่ยสามสามศูนย์สองถ้าหลุดไม่ได้เนี่ย ย่อเข้ามาใกล้ๆสามสามสามศูนย์คุณผู้ชมแบบรอม้วน buy ม้วน buy ม้วน buy กลับขึ้นไป พุ่งจุ่มม้วนคืนใน time frame หนึ่งชั่วโมง หรือว่าจะรอเป็น สิบห้า นาทีก็ได้นะครับ ได้หมดเนาะ รอมันเลือกทางครับผมไม่ต้องรีบเลย รอค่อยๆรอค่อยๆรอให้มันเข้าแผนเรานะครับ ง่ายๆประมาณนี้ครับสำหรับตัวของยูโรแล้วก็ ทองคำนะครับ สัปดาห์หน้าครับผู้ชมนะครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ยจะมีข่าวนะครับ ช่วงสามทุ่มนะครับ วันอังคารนะครับ มีข่าวสามทุ่มเหมือนกันนะครับ ตัวของวันพุธนะครับสามทุ่มครึ่ง วันพฤหัสทุ่มครึ่ง นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ ก็จะมี ซี พี ไอ นะครับ ด้วยนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม มีข่าวเยอะอยู่นะ week หน้าก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนกราฟเฉลยแบบไหนคุณผู้ชมก็เทรดแบบนั้นนะครับ ไม่ต้องไปฝืนมันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีจังหวะเทรดก็ไม่เป็นไร แต่ที่แน่ก็คือทองคำน่าจะมีจังหวะให้ buy สวยๆอีกหนึ่งที week หน้านะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาโบรกเกอร์อยู่นะครับเทรดอย่างเต่าเนี่ยใช้บัญชีของ IUX นะครับ เรื่องของใบอนุญาตมีครบครันครับผมทั้ง เอ ซิ และก็ เอฟ เอส ซี เอ คะแนนรีวิวจาก WikiFX ครับผม เจ็ดจุดเจ็ดเก้า เต็ม สิบ แล้วก็จาก Trust Finance เนี่ย สี่จุดแปดเจ็ด เต็ม ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์นั้นมีนะครับ ในส่วนของตัว IUX ครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมใช้บัญชี Standard ตอนนี้ใช้บัญชี Pro ครับผม Standard เนี่ยฝากขั้นต่ำ สิบ ดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำ สาม ดอลลาร์ ของ Pro ครับผมฝากขั้นต่ำ ห้าร้อย ดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำ ห้า ดอลลาร์เท่านั้นครับผม เรื่องของ swap ฟรี leverage สูง แล้วก็มี support คุยกับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรื่องของการถอนครับผู้ชมถอนภายใน สองถึงสิบ นาที ปกติเวลาผมถอนผมจะถอนประมาณ สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มประมาณนี้ครับช่วงนี้จะ สองถึงสิบ นาทีไม่เกินนี้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์อยู่ฝาก IUX ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ